มุ่งหน้ากลับบ้านกันเถิด หนังสือเฝ้าเดี่ยวประจำวัน ของเอเลน จี ไวท์ พระเยซูจะเสด็จมาในเร็ววันและเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะพบพระองค์อย่างสันติสุข โอ้ช่างเป็นศักดิ์ศรียิ่งใหญ่มากปานไร ที่จะเห็นพระองค์และได้รับการต้อนรับในฐานะผู้ที่พระองค์ทรงไถ่ให้รอด เรารอคอยพระองค์มานานแล้วแต่ความหวังของเราต้องไม่ดับลง หากเราเพียงได้เห็นพระเจ้าพระราชาในความงดงามของพระองค์แล้ว เราจะได้รับพระพรไปตลอดกาล เดินทางมุ่งหน้ากลับบ้านกันเถิด เรากำลังมาอยู่ใกล้เวลาที่พระคริสต์จะเสด็จมาด้วยฤทธานุภาพและพระสิริอันยิ่งใหญ่เพื่อรับคนที่ไถ่ให้รอดแล้วไปยังบ้านนิจนิรันดร์ของพวกเขา เรากำลังจะกลับบ้านกำลังหาแผ่นดินที่ดีกว่าคือแผ่นดินสวรรค์ มีปราสาทแสนประหลาดงามวิไล เพียงเชื่อมั่นตาของฉันเห็นแต่ไกล หน้าเบื้องบนมีบิดาทรงเตรียมที่ และทรงคอยทุกเวลาด้วยยินดี แสนเบิกบานอีกไม่นาน เราจะพบประสบการณ์ในสวรรค์ แสนเบิกบาน อีกไม่นาน เราจะพบประสบกัน ใน สวรรค์ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนมหาสวรรค์ ขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน 13 มกราคม ป้อมปราการป้องกันสิ่งล่อใจ หนุ่มๆจะรักษาทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร โดยระแวดระวังตามพระวจนะของพระองค์ สดุดีบทที่119 ข้อ 9 พระคัมภีร์ทั้งเล่มเป็นการสำแดงถึงพระสิริของพระเจ้าที่ปรากฏอยู่ในพระคริสต์ เมื่อเรายอมรับ รับเชื่อและปฏิบัติตาม พระคัมภีร์จะเป็นอุปกรณ์สำคัญในการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัย พระคัมภีร์เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ เป็นพลังยับยั้งที่เร่งให้กำลังกายกำลังสติปัญญา ตลอดจนอำนาจในฝ่ายจิตวิญญาณและนำทางชีวิตไปตามเส้นทางอันชอบธรรม สาเหตุที่คนหนุ่มสาวและแม้แต่ผู้ใหญ่ที่มากในวัยวุฒิถูกชักจูงให้ตกอยู่ในการทดลองและความผิดบาปได้อย่างง่ายดายก็เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า และไม่ได้ใคร่ครวญถึงถ้อยคำเหล่านั้นเท่าที่ควร การที่จิตใจขาดความหนักแน่นและมั่นคง ซึ่งสะท้อนให้เห็นจากชีวิตและอุปนิสัยนั้น เป็นผลจากการเพิกเฉยละเลยต่อคำสอนอันบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า คนเหล่านี้ไม่มีความพยายามอย่างจริงจังที่จะบังคับสติไปสู่สิ่งที่จะดลใจให้เกิดความคิดที่บริสุทธิ์และชอบธรรม อีกทั้งหันเหสติออกไปจากความคิดที่ไม่บริสุทธิ์และไม่เป็นความจริง มีน้อยคนที่เลือกสิ่งที่ดีงามกว่า ที่นั่งลงแทบพระบาทของพระเยซูเช่นเดียวกับนางมารี เพื่อเรียนรู้จากพระอาจารย์ผู้ทรงเป็นพระเจ้า มีน้อยคนที่ภายในจิตใจของเขาทั้งหลายซาบซึ้งในพระวจนะของพระองค์และนำมาปฏิบัติในชีวิต เมื่อเรายอมรับความจริงที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ ความจริงนั้นจะช่วยยกชูจิตใจและจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น หากเราชื่นชมคุณค่าของพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่สมควรจะได้รับแล้ว ทั้งคนหนุ่มสาวและผู้ชราก็จะเป็นผู้ที่มีภูมิธรรมในจิตใจ และจะมีความเข้มแข็งในหลักคำสอนพร้อมที่จะทำให้เขาทั้งหลายสามารถต่อต้านต่อการทดลองได้ ให้เราสั่งสอนและเขียนถึงสิ่งต่างๆอันล้ำค่าที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ จงทุ่มเทความคิดความฉลาดในการเรียนรู้ ความกระตือรือร้นในการใช้สมองเพื่อศึกษาเล่าเรียนถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า จงอย่าศึกษาหลักปรัชญาที่เป็นเพียงความคิดเห็นของมนุษย์ แต่จงศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนของพระองค์ผู้ทรงเป็นความจริง ไม่มีวรรณกรรมใดที่มีคุณค่าเทียบเคียงได้กับพระคัมภีร์ จิตใจที่ฝักใฝ่ในทางโลกไม่อาจพบความสุขจากการไตร่ตรองพระวจนะของพระเจ้า แต่สำหรับจิตใจที่ถูกสร้างขึ้นใหม่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น จะพบความงดงามของพระเจ้าเจิดจ้าแจ่มจรัสส่องออกมาจากหน้าหนังสืออันศักดิ์สิทธิ์นี้ สิ่งที่เป็นแผ่นดินรกร้างกันดารสำหรับจิตใจที่ฝักใฝ่ในทางโลกจะกลับกลายเป็นแผ่นดินแห่งธารน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตสำหรับจิตใจที่เป็นฝ่ายจิตวิญญาณ ความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าที่ปรากฏอยู่ในพระวจนะของพระองค์เป็นความรู้ที่เราต้องถ่ายทอดให้แก่ลูกๆของเรา เมื่อเริ่มรู้จักเหตุและผล ลูกๆควรได้รับการแนะนำให้รู้จักคุ้นเคยกับพระนามและชีวิตของพระเยซู บทเรียนแรกๆที่เราควรสอนให้ลูกๆคือพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเขาทั้งหลาย ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกหนี้ของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้าย เหตุว่าอาณาจักรและฤทธิเดชและสง่าราศีเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สุขสันต์กาเสมหันษา พระบิดา พาสุขมาให้ถึงที่ อธิษฐานขอประทานได้โปรดปรานอย่างนี้ ให้ข้าสุขีมีรักปักใจ ยามค่ำคืนราตรีจิตใจฉันนี้แสนเบิกบาน ชื่นช่ำกว่าเสียงประสานปานเพลงใด ดังพรสวรรค์ไหลหลังล้นฟังหัวใจ มีคลาย วิญญาณสุขกายใจไฟสันติสุข สุขสันต์กาเสมหันษา พระบิดาพาสุขมาให้ถึงที่ อธิษฐานขอประทานได้โปรดปรานอย่างนี้ ให้ข้าสุขีมีรักปักใจ เมื่อความสุขสำราญผ่านมาทางใจของฉัน เมื่อทุกข์ทรมานผ่านมา ไม่ว่าจะอย่างไร ท่านสอนให้ฉันพูดว่า สุขสบายสุขสบายใจของฉัน แม้ซาตานรานร้อนความทุกข์ร้อนประดังมา ให้คำพระสัญญาชูใจไว้ พระเยซูทรงรู้ฉันต่อสู้มันไม่ไหว ท่านได้ให้ พระโลหิตไถ่ใจฉัน สุขสบาย สุขสบาย สุขสบายสุขสบายใจ ของฉัน สุขสบาย สุขสบาย สุขสบายสุขสบายใจ ของฉัน สุขสันต์ กาเสมหันสา พระบิดาพาสุขมาให้ถึงที่ อธิษฐานขอพระทานได้โปรดปรานอย่างนี้ ให้ข้าสุขีมีรักปักใจ